สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะพี่น้องสิว่าไม่ไงธนาธรนี่ถือดอกไม้มาเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือเป็นฮีสิบสองข้องสิบสี่ทางอันทางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีทางภาคอิสานตอนบนเฮาเฮ็ดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้วันออกพรรษาเนาะค่ะออกพรรษาลาพระเจ้าก็เลยต้องมีการไหว้ไหว้ที่เฮ็ดกระทงจังซี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดกระทงแล้วก็เพื่อว่า บูชาแต่ว่าออกพรรษาแล้วไหว้พระพุทธพระธรรมอยู่กับบ้านเฮาได้ฮู้แล้วว่า มือนี่เป็นมือออกพรรษาแล้วเด้อค่ะจังสีเพิ่นก็จะเฮ็ดจังสี่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่ค่ะเฮ็ดมาตั้งแต่ ผู้วันเกิดมาก็เห็นพ่อเห็นแม่พาเฮ็ดลูกเต้าก็เลยเฮ็ดตามเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เฮามีก็คือดอก ดอกสูตรเนาะค่ะเป็นดอกไม้ป่าแล้วก็ ดอกคูดบ้านเฮาแล้วก็สิมี ม่านเขาค่ะพี่น้อง มีม่านเขา เพิ่นเลยถือโอกาสแบบว่าบูชาไอ้แม่โพธิ์ศพม่านเขาเพราะว่าหลังจากออกพรรษานี่ก็สิได้เกี่ยวเขาแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอามาขึ้น เอามาขึ้นห้านน้ำจังซี่ค่ะพี่น้อง เอามาขึ้นห้านเพื่อที่จะบูชาเนาะค่ะเนาะเบิ่งไปเลยค่ะว่าที่มีพิธีกรรมจังใดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเลยเนาะค่ะเนาะ มาสิล่ะ เอาทำไมนั่งล่ะไม่เห็นเนี่ย
ครับ มาจะเผา
อืม
อาซา อันนี้ดอก
เอาให้เลย
ครับ สิ่งใดๆ ก็ดีก็ให้ประกอบนี้เด้อเป็นภาษา
นี่ค่ะพี่น้องไปดูใกล้ๆกะสิมีไอ้ กระทงกระทงโดยเอาไอ้ กาบกล้วยนะคะไม่เฮ็ดเป็นเรือแล้วก็ห้อยไว้น้ำอัน ทรายค่าเฮาจังสิค่ะพี่น้อง ส่วนมากเฮ็ดนี่ก็เป็นโซนของหน้าบ้านนะคะเด้อ ทำในโซนของหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เฮาก็สิมีการจุดประทัด เพื่อบ่งบอก บ่งบอกอีหยังก่อนทีละ
ต้องบอกว่าเออ ไรความบ่ดีบ่ให้คือเอาใส่เสียงดังแน่ล่ะหรือว่าอีกหนึ่งก็ซื้อให้ ผู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นได้ฮู้บอกกล่าวเพิ่นโดยเฮาใส่เสียงดังเสียงประทัดแต่สมัยก่อนเพิ่นก็สิเป็น
อ่า
เพิ่นเรียกอีหยังก่อนล่ะเป็นใส่บังไม้ไผ่เนาะใส่แก๊สจุดเสียงดังปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มหั่นล่ะตามประเภทนี้
เออ หลังจากเฮาเขาพรรษามันเงียบมาโดนเนาะเพิ่นก็เลยจุด
เออมันเงียบมากเพิ่นก็ได้แจ้งเออมันบอก
มีประทัดในการจุดให้มีเสียงดังนำเนาะฮู้เด้อว่าออกพรรษาแล้วเด้อจังซี่อยู่อยู่บ้านที่ฉันก็สิก็สิเฮ็ดจังซี่ซุปีค่ะพี่น้องแล้วก็สิได้ยินเสียงประทัดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็สิจุดอยู่วัดอยู่น้ำเฮือนอยู่น้ำแน่อหย่างจังซี่แหม่เป็นการส่งเสียงมาออกพรรษาแล้วนะอหย่างจังซี่แหม่ค่ะเป็นฮีตสิบสองข้องสิบสี่เฮาเฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรแล้วค่ะน่ะ
อืมเสียงดังใส่อะไร สิ่งบ่ดีบ่ร้ายคือดอก
คือบ้านอื่นอาจจะบ่มีแบบนี้ค่ะแต่ว่าบ้านนี้เฮ็ดจังซี่จังซี่นะเฮ็ดจังซี่ก็เลยคล้องไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่แบบว่า ผู้เฒ่าผ้าเฮ็ดไหมคะพี่น้องผู้เฒ่าผ้าเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็จะมีการ จุดธูปจุดเทียนเนาะค่ะเนาะแล้วก็คือไอ้เวลาที่เฮ็ดนี่ก็คือเวลายามมื้อแลงยามมื้อแลงเนาะค่ะโพล้เพล้แหมประมาณหกโมงแลงเนี่ย โอ้ เสียงดังว่าค่ะนี่ค่ะคือคือเป็นวัฒนธรรมแล้วก็จุด เทียน พี่น้องเพื่อที่ปัดเป่าสิ่งบ่รับบ่ดีออกไปสิเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะเด้อแบบว่าบ้านอื่นมีมีมีพิธีกรรมหรือวัฒนธรรมแบบนี้บ่ค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ให้แน่แต่ว่าทางบ้านดิฉันมีจังซี่ค่ะพี่น้องพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาก็เฮ็ดมาเพื่อความอยู่ดีมีแฮงเนาะภาคอิสานตอนบนเฮาแม่ค่ะพี่น้องก็สิมีจังซี่ค่ะ ในการไหว้ละอีกหนึงก็คือดอกดอกปีบเนาะค่ะเนาะดอกดอกดอกปีบแม้แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่บานก็เลยบ่ได้ค่ะก็เลย
ได้ดอกไม้ป่า
เป็นดอกไม้ป่าแทนเป็นดอกสูตรแทนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเอาแบบวัฒนธรรมอีสานเฮามาให้เบิ่งจังซี่ค่ะพี่น้อง
เอา
ฝากติดตามช่องเกษตรมือทำไรธนาธรของเฮาในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้วิญญาธนาธรโฆษณากับยากดขามเลยค่ะพี่น้องแบบนี้นะคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะลักษณะดอกสูตร หนึ่งในดอกไม้ที่เฮาเฮาจะต้องเอามา อันบูชาเนาะค่ะเนาะดอกสูตรที่เกิดอยู่น้ำโพ่นน้ำไห้น้ำหน้าเฮาแม่ค่ะมันเป็นดอกไม้ป่าได้อันนี้บ่แม่นดอกไม้บ้านเด้อค่ะนี่ สิเป็นดอกน้อยๆจังซี่ค่ะพี่น้องดอกสูตรว่าซั่นเพิ่นพาเอิ้น นี่ค่ะ เป็นเครือเด้ค่ะเป็นเครือดอกอันนี้สิเป็นเครือค่ะ นี่ค่ะแต่ละบ้านก็สิหาเตรียมจังซี่ได้ค่ะเป็นมือนี้มาเริ่มหาเตรียมแบบนี้ค่ะ ต่อด้วยการจุดสารเนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงวันศีลก็มาจุดสารจังซี่สู่แลงค่ะสู่ศีลค่ะนี่ค่ะอยู่ดีไม่แห้งเนาะค่ะเนาะจะเฮ็ดแบบนี้ประจำเด้อค่ะเด้อทั้งภาคอีสานตอนบนเฮาวันออกพรรษาเนาะค่ะ ค่ะแบบนี้ค่ะ
สาธุ เออ พรรษาแล้วบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา เพื่อบูชาเด้อครับพี่น้อง มีสุขเด้อ